วันนี้เราจะมาทำคัพเค้กบัตเตอร์ครีมนมข้นกันค่ะ ไม่มีเตาอบก็ทำได้ เพราะคลิปนี้จะมาสอนอบด้วยเตาอบ หม้ออบลมร้อน เตาแก๊ส และหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ คัพเค้กตัวนี้พิเศษมากๆ เพราะนอกจากรสชาติเข้มข้น หอมหวานมัน จากทั้งนมข้นหวาน และนมข้นจืดคาร์เนชั่นแล้ว เด็กๆก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี เป็นเมนูที่เด็กๆที่บ้านป้าชอบมาก กินเพลินๆ หรือจะเอาไว้ทำสำหรับปาร์ตี้เล็กๆก็เหมาะค่ะ เนื้อขนมเมื่อทำเสร็จใหม่ๆ ผิวด้านนอกจะกรอบคล้ายๆคุกกี้ ส่วนด้านในนุ่มนิ่มมาก ถ้าใครชอบผิวขนมด้านนอกกรอบๆ ให้ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ ถ้าชอบนิ่มลงให้ใช้เป็นแป้งเค้กนะจ๊ะ ขนมตัวนี้สามารถกินได้เลยทันทีเมื่ออบเสร็จ หรือเพิ่มความฟินด้วยบัตเตอร์ครีมนมข้นก็เลิศจ้า ถ้าทำแล้วผิวด้านนอกของขนมดูแตกๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกติ เพราะถ้าเราไม่ชอบแตกๆแบบนี้นะ เราสามารถบีบครีมปิดได้ ถ้าเกิดว่าใครอบแล้วหน้าขนมไม่แตกเนี่ยสิ มีสิทธิ์นะว่าเนื้อขนมด้านในจะยังไม่สุกจ้า มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ นมข้นจืดคาร์เนชั่น ห้าสิบมิลลิลิตร นมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัส หกสิบกรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งเค้ก หกสิบห้ากรัม เกลือเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา น้ำมันพืช สี่ช้อนโต๊ะ ผงฟู หนึ่งช้อนชา และกลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนมครึ่งช้อนชาถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เริ่มต้นลงมือทำกันเลย เพื่อความหอมนม บีบนมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสลงไปในอ่างผสม เติมความอร่อยให้เนื้อเค้กละมุนหอมนมขึ้นไปอีก เราจะเลือกใช้เป็นนมข้นจืดคาร์เนชั่นตัวนี้ค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืช เกลือ กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนม คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นร่อนแป้งและผงฟูลงไป คนให้พอเข้ากันแล้วหยุดมือทันที อย่าคนนานนะคะ เดี๋ยวเนื้อขนมจะเหนียว เมื่อผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะได้ส่วนผสมที่มีความหนืดประมาณนี้ค่ะ เทเนื้อขนมที่ได้ใส่ลงในพิมพ์เลยจ้า ป้าใช้ถ้วยจีบเบอร์ สี่สามสองเจ็ด นะคะ ถ้าใครทำใส่ถ้วยจีบไซส์เดียวกับป้าจะทำได้ทั้งหมด ห้า ถ้วยค่ะ ถัดมามาดูการอบด้วยวิธีต่างๆกันค่ะ เริ่มต้นวิธีแรก ถ้าใครจะอบด้วยเตาอบ ให้อบด้วยไฟบนล่าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียส ไม่เปิดพัดลมนะคะ ใช้เวลาในการอบ สิบห้าถึงสิบแปด นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก ระยะเวลาที่ใช้อาจแตกต่างกันขึ้นกับเตาแต่ละบ้านนะจ๊ะ อ้อ แล้วอย่าลืมวอร์มเตาอบก่อนนำขนมเข้าไปอบด้วยจ้า ถัดมาการอบด้วยหม้ออบลมร้อน เราจะอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้าถึงสิบแปด นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก เหมือนเดิมนะคะ ระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกันขึ้นกับเตาแต่ละบ้าน แล้วอย่าลืมวอร์มเตาอบก่อนนำขนมลงไปอบด้วยค่ะ ถัดมามาดูการอบด้วยเตาแก๊ส ใช้กระทะก้นหนานะคะ จากนั้นวางตะแกรงเหล็กลงไป ปิดฝาให้สนิท เปิดแก๊สไฟแรงสุดเป็นเวลา หนึ่ง นาที เมื่อครบเวลาเปิดฝาค่ะ จากนั้นวางขนมลงบนตะแกรง ปิดฝา ตอนนี้เปิดแก๊สเป็นไฟกลางค่อนมาทางอ่อน นำขนมอบไว้แบบนี้เป็นเวลา สิบสองถึงสิบห้า นาที หรือจนกระทั่งหน้าขนมเนี่ยพอที่จะเซ็ตตัวแข็ง ความแรงไฟป้าใช้ประมาณนี้นะคะ เมื่อหน้าขนมเซ็ตตัวแข็งแบบนี้แล้วค่ะ นำขนมพลิกกลับด้านค่ะ ปิดฝาแล้วหรี่แก๊สเป็นไฟอ่อนสุดนะคะ ใช้เวลา สามถึงห้า นาที หรือจนกระทั่งขนมสุกได้สีตามต้องการ ชิ้นนี้หลังจากพลิกกลับด้านแล้ว ป้าอบด้วยไฟอ่อนอีก สาม นาทีค่ะ ก็จะได้หน้าขนมแบบนี้ออกมา น่ากินไหมล่ะ วิธีสุดท้ายค่ะ การอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน อบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบสองถึงสิบห้า นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก ไม่ว่าจะอบด้วยวิธีไหนนะคะ หลังจากขนมสุก ให้รีบนำขนมออกจากพิมพ์อลูมิเนียมทันทีแล้วพักผึ่งบนตะแกรง ใครจะกินกินได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะแต่งหน้าด้วยบัตเตอร์ครีมนมข้นนะคะ ให้ผึ่งขนมทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนก่อนที่จะบีบครีมนะ ใครอยากทำบัตเตอร์ครีมนมข้นไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ นำเนยสดรสเค็มมา หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ใช้เป็นเนยที่นิ่มแล้วแต่ยังมีความเย็นอยู่นะคะ ตีเนยจนกระทั่งฟูขาวแบบนี้จ้า ป้าใช้เวลาในการตีไปประมาณ ห้า นาทีนะคะ อ๋อ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนยรสเค็มใช้เนยจืดได้แต่ว่าก็เพิ่มเกลือลงไปเล็กน้อย จะใช้เป็นเนยผสมเนยขาวหรือมาการีนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ จากนั้นทยอยเติมนมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสลงไป หนึ่งร้อย กรัม เติมทีละน้อยแล้วตีตลอดเวลานะคะ นมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสเนี่ยหอมนมสุดๆ เป็นนมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์ เมื่อตีเนยกับนมข้นหวานเข้ากันดีแล้ว เราจะได้บัตเตอร์ครีมที่ดูฟูนุ่มแบบนี้ค่ะ นำบัตเตอร์ครีมนมข้นที่ได้บีบลงบนเค้กที่เย็นสนิทแล้วได้เลยค่ะ จากนั้นตกแต่งได้ตามความพอใจเลยนะจ๊ะ จะโรยเป็นน้ำตาลสีต่างๆ หรือว่าจะใช้พวกผลไม้ก็ได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการคำนวณต้นทุนกันดีกว่า เริ่มต้นที่ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อขนม นมข้นจืดคาร์เนชั่น หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร ราคา สิบสี่ บาท ใช้ไปทั้งหมด ห้า บาท นมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัส หนึ่ง หลอด หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ราคา ยี่สิบสาม บาท ใช้ไป เจ็ดบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ น้ำมันพืชตีไปว่า สี่ บาท ผงฟู หนึ่ง บาท เกลือ สิบ สตางค์ กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนม หนึ่ง บาท ใครไม่ได้ใส่ตัดทิ้งได้เลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ใครใช้เป็นแป้งเค้กต้นทุนในส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับตัวเนื้อขนมนะคะ ยี่สิบบาทห้าสิบสาม สตางค์ ส่วนของต้นทุนวัตถุดิบบัตเตอร์ครีมนมข้นกันบ้างค่ะ เนย ยี่สิบบาทสี่สิบ สตางค์ ป้าใช้เนยแบบกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ นมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัส สิบสองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับบัตเตอร์ครีมนมข้น สามสิบสามบาทสิบแปด สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อขนมรวมกับบัตเตอร์ครีมเท่ากับ ห้าสิบสามบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ หนึ่งสูตรทำขนมได้ ห้า ถ้วย ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ สิบบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ค่ะ เหมือนเดิมต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้นยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าของตกแต่งคัพเค้กต่างๆนะจ๊ะ ราคาขายถ้าเป็นป้านะคะ ป้าจะขายที่ถ้วยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทขึ้นกับของตกแต่งค่ะ ก่อนกินคัพเค้กอร่อยๆ เรามาร่วมลุ้นกับแคมเปญคาร์เนชั่นแจกถึงใจอร่อยไกลกับณเดชน์ปีสองกันก่อนดีกว่าค่ะป้าจะบอกว่าหลังทำขนมเสร็จเนี่ย ฉลากคาร์เนชั่นมีค่าอย่าทิ้งนะคะ เราสามารถนำรหัสหลังฉลาก ฝาหรือถุง มาลุ้นมือถือ ลุ้นสร้อยทองได้ทุกสัปดาห์ ลุ้นแจกจับใหม่กันทุกสัปดาห์เลยนะ คาร์เนชั่นแจกจริง แจกสร้อยทองมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ยี่สิบ รางวัล แจก iPhone สิบเอ็ด Pro สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สองเครื่อง รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทเลยนะคะ ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กติกาง่ายง่ายเพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่ฉลากผลิตภัณฑ์เพื่อส่งรหัสผ่าน ไลน์ แอด Carnation Thailand ส่งรหัสฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ดูนะคะนี่พอสแกนรหัส คิว อาร์ Code เสร็จก็กดเพิ่มเพื่อนค่ะ แล้วก็กดที่ส่งรหัส กรอกเบอร์มือถือ ชื่อนามสกุล กดยอมรับจากนั้นเราก็สามารถกรอกรหัสลุ้นโชคได้เลยค่ะ ถ้าใครใช้นมข้นหวานคาร์เนชั่นพลัสแบบหลอดเหมือนที่ป้าถืออยู่นี้ ก็เพียงแค่หมุนฝาออกมาค่ะ เราจะเจอรหัสอยู่ใต้ฝา เราก็นำรหัสนี้ไปส่งลุ้นโชคได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นนมข้นจืดคาร์เนชั่นแบบกระป๋องแบบนี้ก็ลอกฉลากออกมา แล้วเราก็จะเจอรหัสร่วมลุ้นโชคค่ะ ตรงนี้เลย ยังไงสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Carnation อร่อยครับ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์เนชั่นโปรโม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะจ๊ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ